มาพูดถึงเรื่องราวดีๆกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยรัฐทีวีของเราได้รับรางวัลค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น่รางวัลที่ทรงเกียรติทรงคุณค่าแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเราคว้ารางวัลเทพทองครั้งที่
นี ยินดีด้วยนะคะ อืม
ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
จากสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะก็คือดิฉันเนี่ยได้รางวัลกับเขาด้วยนะคะ
อืม อา
ได้รางวัลประเภทบุคคลดีเด่นด้านโทรทัศน์จากรายการตะลอนข่าวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งรางวัลที่น่าภาคภูมิใจเหมือนกันก็คือพี่เอ ไชยา มิตรชัยได้รับรางวัลพิธีกรจากรายการเกมต่อชีวิตทางไทยรัฐทีวีของเราเช่นเดียวกัน ซึ่งข้างๆดิฉันก็คือน้องแป้งพรพัชนก ลูกสาวของพี่เอไชยาเป็นตัวแทนเข้ารับพระราชทานรางวัลในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ลูกสาวค่ะ
ตันดีใจนะแล้วก็หนูก็รู้สึกว่ามองคุณพ่อไม่ผิดแล้วก็คือคุณพ่อเป็นแบบอย่างของหนูค่ะในการที่จะ เอ่อเวลาที่เหมือนกับเขาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะดูตลอดเหมือนเหมือนเป็นการช่วยเหลือคนรายการเกมต่อชีวิตนะคะก็อยากจะให้ทุกๆคนได้ดูนะคะเพราะว่าเป็นรายการที่ เอ่อเหมือนเราดูแล้วเราก็บอกบุญทำบุญด้วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นรางวัลที่เรียกได้ว่าทรงเกียรติมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวรวมไปถึงทางสถานีไทยรัฐทีวีด้วยก็ต้องขอบคุณทางไทยรัฐทีวีที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณประชาชนแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานกับรายการตะลอนข่าวยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ